ผู้สูงอายุตอนที่สอง ถ้ามองจากมุมมองศาสนาคริสต์แล้วจะเห็นว่า ทุกชีวิตมีคุณค่า ฉะนั้นเมื่อคนคนหนึ่งชรา เขาก็ยังเป็นมนุษย์ หรือบางคนอาจจะพิการในรูปแบบต่างๆ แต่เขายังเป็นมนุษย์ ดังนั้นพวกเขาควรได้รับการปฏิบัติเยี่ยงมนุษย์จนถึงวาระสุดท้าย ถ้าเราเดินไปด้วยกันกับเขาเพื่อช่วยเขาให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร เราก็ทำหน้าที่ครบถ้วนแล้ว การมีผู้สูงอายุในครอบครัวเป็นพระพรของพระเจ้า เขาเป็นสะพานเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน เขามีเรื่องราวมากมายที่จะเล่าให้ลูกหลานหรือคนอื่นฟัง แม้หูตาของเขาจะไม่เห็นชัดหรือได้ยินเหมือนก่อนนี้ แต่พวกเขาส่วนมากพยายามที่จะช่วยตนเอง พยายามจะไม่เป็นภาระให้แก่สมาชิกในครอบครัว เขามีความเกรงใจลูกหลานมาก หลายคนเมื่อรู้ตัวว่าแก่แล้ว ก็มีความเจียมตัวไม่แสดงความคิดเห็น ถ้าไม่มีคนถาม หรือเห็นว่าไม่จำเป็น ทั้งนี้เพื่อไม่เป็นที่รำคาญสำหรับคนอื่น สมาชิกในครอบครัวจะเป็นลูกหรือหลานก็ดี อย่าพูดให้เขาหมดกำลังใจ มิเช่นนั้นโตจากนั้นไปเขาจะไม่กล้าแสดงความคิดเห็นอันใดอีก ลูกหลานที่ดีนั้น ถ้าสังเกตเห็นว่าผู้สูงอายุหลายครั้งอยากจะพูดแต่เก็บคำพูดไว้ ก็ขอลูกหลานมีความอดทนและอ่านใจของท่านว่าท่านอยากจะพูดอะไร เพราะการได้ยินสิ่งที่ท่านไม่ได้พูดเป็นความเฉลียวฉลาดและเป็นความรักใหญ่หลวง บทพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 20 พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านทำสิ่งใดต่อผู้ต่ำต้อยที่สุดของเราคนหนึ่ง ท่านก็ทำสิ่งนั้นต่อเราต่อเราต่อเรา พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng